สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกรูนิยมนะคะ เส้นพระรามห้า มองเห็นข้างล่างไหม ตอนนี้เราอยู่ชั้นบน อันนี้บรรยากาศข้างล่าง อยู่กันกับพี่นิน่าค่ะ เอ๋ แล้วก็นิ้วก้อยนะคะ
ไกลไว้ไกลไว้
ใครวะ ผมโบราณมากเลยอ่ะ
นางเพิ่งเสร็จภารกิจการทำงาน
ไกลไว้ไกลไว้
อ๋อใกล้ๆไว้อะคะ
ไกลไว้ไกลไว้
คนนี้ใครคะ สวัสดีค่ะ
ไกลไว้
<laughs> ไกลๆไว้นะคะ ไม่เอาใกล้เนาะ มาทานอาหารกันนะคะ ร้าน
ไม่เห็นโกแดกอะไรเลย
เพื่อนสาว
มึงช่วยถามกูอยู่หรือเปล่า
เอ๊ะ มีอะไรวันนี้เรามีเมนูอะไรมา
เดี๋ยวเหลืออีกสองอย่างแล้วพี่
มีซุปเปอร์
มีมีกล้วยเลยนะ
มึงไม่แดกอะไรเลย
มี อะไรอ่ะ อาหาร อาหารเป็นไงคะ อร่อยไหม
โอเคโอเคอยู่
ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ
อร่อยนะคะ ซุปเปอร์ตีนไก่ ฝากบอกเพื่อน
เดี๋ยวถามว่ากูไม่ได้เป็นคนสั่งด้วยกูก็ตีนไก่นะกูมานั่งแดกนะ
ฝากบอกเพื่อนนี่นะคะ อาหารอร่อยมากเลย เดี๋ยวไว้อันนี้กลับมาแล้วก็มากินข้าวกันนะคะ
แต่ถ้าจะดีกว่านี้ก็คือกินฟรีใช่ไหมอันนี้
เออ กินฟรีอ๋อ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย